กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนของหายในโรงแรมใครต้องรับผิดชอบ
เอ้าวิไลทำอะไรอยู่เนี่ย ถอดสร้อยเข้า ถอดสร้อยออกอยู่นั่นแหละ ช้าแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ไปเที่ยวตลาดคนเดินไม่ทันหรอก
โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บฉันกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราเอาสร้อยกับแหวนทองเนี่ยใส่ไปเดินถนนคนเดินจะล่อตาล่อใจพวกโจรไหมเนี่ยแล้วถ้าเราเอาเก็บไว้ในที่พักมันจะหายไหมนะแต่ถ้าหายขึ้นมาเนี่ยทางโรงแรมก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบสินะเพราะว่าเราอะเป็นลูกค้าของหายในพื้นที่ของโรงแรมอะหรือเปล่านะ
อะอะก่อนที่จะเก็บของมีค่าไว้ในห้องพัก อยากให้ทราบไว้นิดนึงนะคะ กฎหมายว่าไว้ค่ะ การที่ผู้เข้าพัก เก็บของมีค่าไว้ในห้องพัก โดยไม่ได้แจ้งฝากไว้กับทางโรงแรมแล้วเกิดของหาย ทางโรงแรมจะต้องรับผิดชอบสูงสุด ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ถ้าหากผู้เข้าพักนำทรัพย์สินมีค่าไปฝากไว้กับทางโรงแรม และแจ้งราคาไว้ แล้วเกิดของหาย ทางโรงแรมจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย เต็มจำนวนของที่หายไปค่ะ
เออรู้งี้ไม่น่าใส่มาเลยน่าจะเก็บเอาไว้ที่บ้านแบบนี้คงต้องไปฝากไว้กับทางโรงแรมก่อนจะดีกว่าเนาะ
โอเค งั้นก็ไปฝากพรุ่งนี้เนาะ ตอนนี้ตลาดวายละ
อ้าวเหรอโทษทีเพื่อนรักคิดนานไปหน่อย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้